Max แปดสิบแปด บวก base icon my G ดีสุดเขาว่ากันว่าคือวีเอล่าอะไรพวกนี้ใช่ไหมสี่ squad เหรอ Team of the Week สามใบแปดห้าถึงแปดเจ็ด oh my god ราคาค่าทำเท่าไหร่อะโบทำไอคอนหรือไปลาฟินยาเอาโชว์ดีพี่ทำลาฟินยาได้ลาฟินยาทำไอคอนได้วีเอล่าโบค่าทำสามแสนห้า สามแสนห้าเราไปทำวารานไหมโบ เราทำวารานมาเล่นกันไหมอะไรวะเนี่ย gold item สามสิบใบ การันตีแปดสิบหกหนึ่งใบขายได้ การันตีแปดสิบหกหนึ่งใบขายได้ทั้งหมด tradable แสนห้านั่นหมายความว่าถ้าเกิดสมมุติว่าแบบว่าเราเราเปิดได้ซาร่าคือเรารอดถูกไหมโบเอาไรแชท Energizer Pack ไหมจี Energizer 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 Pack โบ Walk out เฮ้ยเลเอาวะเลเอาวะ เฮ้ย Damn how much สามแสนเหรอวะโบลาฟิลเลเอาสามแสนเลยเหรอ ว้าว ดวงมาต้องทำอย่างนี้แล้วโบเบลรออยู่ เบลรออยู่ซะด้วย Max แปดสิบแปดบวก base icon ไม่ใช่ Max แปดสิบแปดบวกสิ Max แปดสิบแปด base icon player pack for me โบ ครั้งนี้แล้วผมได้กัตตูโซ่ my G ครั้งนี้ อี เอ Give me W right now. เฮ้ย I got จอห์นนี่บาน my G แกเรตเบลอีกอังกฤษโบ เฮ้ย to be fair แชทเกินค่าทำไหม ได้ rank สามใช่ไหม เอาไรโบโบ จัดไป my G chat spam W for B P K แคดาบอยหน่อยวะ <laughs> Go โบแบบสองคูณยี่สิบแชทไม่ได้แม้กระทั่ง walk out my G ได้เปาลินยาดูด this guy getting cooked this guy getting cooked โบ Team of the Week สามใบ no walk out ทุกคน อืมเชีย Team of the Year ว่ะ Team of the Year เคอร์ติสโจนว่ะ Team of the Week แชท walk ไหม ไม่ walk again โบ another หลุยส์ซูเรให้ให้เขาหรือเปล่า Nope เขาได้เอ่อแปดสิบแปดสิบเจ็ดแปดสิบสามคูณสิบปะหรือยี่สิบไม่รู้โบไม่มั่นใจ ผู้หญิง walk out ว่ะ center back ขอให้เป็นมาปิเลองแล้วกันนะโบ ขอให้เป็นมาปิลีองแปดสิบเก้าแล้วกันนะแชทเปาโลดีบาร่าว่ะแด้มากับไอรีน อะไรข้างในไม่มี Y G นบ แดง นบอ่ะแปดสิบเจ็ดคูณสองครับ ว้าว walk out ว่ะ center mid แบโดฮิวาใช่ไหม ทางรอดของเขาคือจะวิลเลียมโซลิโบวะโบ วิลเลียมโซลิโบวะเดเคนไรท์ว่ะ ไม่ใช่โซลิโบอ่ะโบ Hero Pack จะ save your life นะ ดูโบโบหวังว่า Hero Pack จะ save your life นะ Let's go โบ Hero Pack walk out กองหน้า My God nice to see you dude แอ แอล เจ nice to see you <laughs> แอ แอล เจ โบลิงเนมาโชคดีโบ ขอให้โบได้ W มากกว่าผมไปเลยแชทโชคดีไหมจี Max Icon for you โบ Max แปดสิบแปด Icon ขอให้โบโชคดีว่ะ ร่างกายกำยำล้ำเลิศโบ กองหน้า โอ้ my god <laughs> บัลลงดอไหมจี มีไฮโลมูดิตไอดอล บัลลงดอโบ เจฟเชว่าดูดพร้อมแล้วไปเลยไหมจีเอาเรามี alright guy หัวฟูมาก คุ้นคุ้นไรกาดปะไรกาดปะแตกว่าไรกาดอะ intercept plus ใช่ปะเฮ้ยเอ้ยยืนเซนเตอร์แบ็กพอได้อยู่ไหมจี ผมว่าไม่น่าแตกว่ะ ไรกาดโบ ไรกาด how much วะไมจี how much Yo chat เฮีย W ว่ะ W โบนี่โบ W ที่สุดในสามคนแล้ววันนี้ไมจี